อ้วนรีเทิร์นยกรัศมีแขขึ้นแท่นดาราเพศที่ 3 เบอร์หนึ่งกลายเป็นดารานักแสดงเบอร์หนึ่งสาขาเพศที่ 3 ไปแล้วกับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น จนอินเตอร์ดีคว้าตัวมาถ่ายปฏิทินครั้งแรกแถมเจ้าตัวงานชุกทั้งหนังละครซีรีส์เรียกได้ว่าเป็นดาราเพศที่ 3 ที่มีงานเยอะที่สุดก็ว่าได้ โดยรัศมีแขเผยว่าต้องขอบคุณทางอินเตอร์ดีที่ชวนมาถ่ายปฏิทินรวมดาราดีใจที่ได้มาเจอดาราหลายคน ทั้งตัวพ่อตัวแม่กันทั้งนั้น ถามว่ารู้สึกอย่างไรที่ตอนนี้หลายคนมองว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งสาขาเพศที่ 3 โดยส่วนตัวไม่เคยรู้สึกแบบนั้น ทุกคนมีความสามารถก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่ชวนเราไปร่วมงานด้วย อยากให้มีงานแบบนี้ทั้งปีเลย รัศมีแขกล่าว ด้านอ้วนรีเทิร์นก็ยกรัศมีแขให้เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย เผยเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้พี่อ้วนทำงานร่วมกับรัศมีแข 5 เรื่องเล่นเป็นแม่ลูกกันตลอดเหมือนเป็นดาราดูโอไปแล้ว มีแขก็ต้องมีอ้วน รัศมีแขนั่งเป็นคนเก่งตั้งใจทำงาน ไม่แปลกที่ตอนนี้นางเป็นเบอร์หนึ่งสาขาเพศที่ 3 ตัวจริงเสียงจริงของวงการอ้วนรีเทิร์นได้กล่าวไว้